ทุกคนคะนี่คือ การชำใบกวักมรกตนะคะ มันต่างจากการชำใบด้วยดินนะคะ ทุกคนอันนี้คือ กวักมรกตที่ชำใบโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำค่ะ วิธีการคือแบบนี้ค่ะ ใช้ขวดน้ำเนี่ยนะคะทำเป็นไส้นะคะ ไส้ของมันก็จะดูดน้ำไปเลี้ยงใบเองค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีการแบบนี้นะคะเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่าเวลาเราเติมน้ำทีนะคะ จะสามารถอยู่ได้ประมาณ สี่ห้า วันค่ะ หรือเกือบเป็นอาทิตย์เลยก็ได้ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ ชื้นสม่ำเสมอมากนะคะ ต้นไม้เล็กๆเนี่ยค่ะ ต้นต้นหญ้าเล็กๆก็เลยขึ้นนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเทียบกันดูว่าการปลูกโดยไม่ได้รดน้ำนะคะ รากของมันอะสโตเท่ากันหรือหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างกับการปลูกโดยใช้ดินค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการชำใบแบบ ไม่รดน้ำนะคะ ก็คือมีไส้ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูดน้ำนะคะ ส่วนใบนี้ค่ะ ใบนี้เป็นการชำใบแบบใช้ดินธรรมดาเลยค่ะ อันนี้ชำมาได้สองเดือนค่ะ ทีนี้จะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้แบบใช้ดินค่ะ อ่า ดูไปดูนะคะว่าแตกต่างกันไหมนะคะ เอ่อ อันที่ ชำโดยไม่ต้องรดน้ำนะคะ เขามีเนี่ยค่ะ มีตุ้ม มีหน่อละ มีตาหน่อหน่อโผล่ขึ้นมานิดหน่อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตาหน่อโผล่ขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ นิดนึงนะคะ อ่า ส่วน ตัวที่ชำใบด้วยดินนะคะ มีตาหน่อหรือยังเอ่ย ตัวที่ชำใบด้วยดินเนี่ย ตาหน่อยังไม่มีค่ะทุกคน แต่รากก็โอเคนะ รากก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบจากต้นเดียวกันนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยจำนวนรากไม่ได้มีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือใกล้เคียงแหละ ไม่ต่างกันนะคะ แต่ สิ่งที่แตกต่างนะคะทุกคนก็คือ ตาหน่อของ ชำใบแบบไม่ต้องรดน้ำอะค่ะมันมาแล้วอะแต่ชำใบด้วยดินมันยังไม่มาค่ะทุกคนเนี่ย ก็ชำใบแบบไม่ต้องไม่ต้องรดน้ำเนี่ย อืมทำให้ตาหน่อมาเร็วนะอาจจะเป็นที่ condition ของความชื้นนะคะมันสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าเวลาน้ำเริ่มแห้งมันไอ้ไส้ไส้ข้างในเนี่ยมันจะดูดน้ำให้ใช่ไหมอันนี้สันนิษฐานนะคะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเทียบกันต่อไปนะคะเดี๋ยวแม่น้องจะใช้วิธีเดิมกับอันเดิมปลูกไปแบบเดิมนะคะอันนี้ก็ลงดินแบบแบบเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ